ไม่เอาแม่งมันยากชิบหายเลย โอเคสวัสดีทุกคนด้วยวันนี้นะครับ เอ่อหลังจากที่เราขาดหายขาดหายวะไอสัตว์ยิ่งกว่าการสื่อสารและที่เราขาดรายการ
บ้าหรือเปล่าวะชายมึงเป็นโรคอะไร
หลังจากที่เอ่อเราไม่ได้ทำพัสดุลึกลับมาเป็นเวลามาเวลาเกือบสองเดือนซึ่งวันนี้นะครับผมมาทำพัสดุลึกลับก็ปกติเนี่ยผมจะใช้ไมค์อีกอันนึงที่แบบ เอาใส่ตรงนี้แล้วมันจะเสียงดังขึ้นแต่ไมค์นั่นน่ะเสียงมันกาก ซึ่งผมก็เลยต้องใช้อันเก่า และอันนี้นะอันที่ผมแบบเอาไว้ใช้ในการอัดคลิปแล้วกลัวมันแบบเสียงไม่ดีเสียงไม่ชัด ไอ้ห่ากูลืมเอามาซึ่งวันนี้นะมีคนส่งพัสดุมาให้ผมเอ้ยแต่เดี๋ยวก่อน ก่อนที่จะไปดูนะ นี่รีโมทคุณภาพ ทำไมกดไม่ได้วะ ไอ้ห่าไม่ได้ใส่ทาน โอ้ แลมปิด ซึ่งมันเป็น กล่องที่ ดูใหญ่มากนะฮะ ของกูพังหมดละ ในที่สุดเราก็ได้แล้วนะครับกับ กล่องอันมหึมาโอ้โหมันใหญ่มากเลยดูสิ เขาน่าส่งมาให้ผมตอนนั้นมันมีเอ่อ เว็บไซต์นึงที่บอกว่าส่งของให้กับเด็กยากไร้ใครที่ไม่มีมาขอได้เลยเออนี่แหละมันจะเป็นกล่องเอ่อกล่องสนับสนุนช่วยเหลือจากรัฐบาลนะคือปกติรัฐบาลไม่ได้ช่วยหาอยู่แล้วกล่องอันมาคือมาป้าหัวมาหัวมาแตกอะแบบ ช่วงนี้เราเย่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 อะไรเงี้ย ป้าหัวมาหัวมาแตกอะไรเงี้ย โอ้พระเจ้า พัสดุลึกลับเนี่ย อันนี้สามารถใส่หัวหัวหมาได้อะอาจจะเป็นกล่องศพจาก dark web กล่องจาก dark web two one go
ว้าว
นี่เอออันนี้เขาอาจจะอันนี้เหรอ สมัครเข้าเว็บไซต์ dark web เปิดสด yes เอาแม่งกล่องหรือเชี่ยแล้วแม่งเหนียวชิบหาย นี่ แกะอย่าไปแกะอย่างนี้ครับเรียกว่าคนไรเขาเรียกว่าคนไม่เคยแกะ สภาพสภาพกล่องเละเละเลยฮะ นี่ก็คือ เฮ้ยนี่มันคือสิ่งที่ผมต้องการมา นานแล้วทุกคน โอ้โหดูสิทุกคน โอ้พระเจ้านี่ครับผมคือสิ่งที่ผมต้องการผมสั่งมา รอเป็นวันเพื่อรอสิ่งนี้ มันคือสิ่งที่ผมอยากได้มาก yes พอ ไม่เต็มละก็อ่าเป็นไมโครโฟนนะครับที่ผมจะเอามาแทนตัวนี้ถามว่าอันนี้ใช้ได้ไหมก็ใช้ได้แต่แบบ ตอนนี้ผมเริ่มมีงบนิดนึงที่จะสามารถอัปเกรดให้มันดีขึ้นได้ อ่าแล้วไอ้ไมค์ที่ไอ้นั่นมันใช้ได้ไหมก็ใช้ได้ครับอันนั้นดีเลยแต่ว่า มันเสียงมันซ่าแล้วจะทำให้แบบคลิปไม่สนุกนะเหมือนเราอยู่ใกล้น้ำตกอ่ะแต่เราแต่เราไม่ได้อยู่น้ำตกอ่ะ
ก็ไม่ได้อยู่ของผม
What the fuck มันคล้ายๆกับหูฟังแหละครับแต่แค่ว่ามีมีไอเนี่ยไอคนไอใครมาตรงเนี้ยอืม แล้วก็ดีขึ้นโอ้โห สายมึงยาวนี่มึงเอาไปรัดคอใครตายวะเนี่ยโอ้โห สามารถรัดคอตายได้เลยกูไม่อยู่บนโลกนี้แล้วแม่ง หนีบตูดอะใครขี้ไม่ออกอันนี้ไปแหวกที่รูดากได้เลย ผมขอลองแกะตัวนี้ก่อนเพื่อแบบเผื่อจะเป็นอะไรที่แบบว่าอัศจรรย์ เชี่ยอะไรเนี่ย เชี่ยอะไรเนี่ยไอ้เชี่ยอะไรเนี่ย โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตทำการเปลี่ยนไอ้ไม้ไม้นี้นะครับเอาสักครู่นึง
One hour later.
มาบอกสาเหตุที่ทำไมไมค์ของที่ผมสั่งมาจาก Dark web ทำไมมันไม่ได้ ก็เพราะว่าอย่างแรกเลยนะครับมันจะมีเออไอ้พวกสายเสียบเนี่ยเท่าที่ผมไปศึกษาดูมานะ มันจะมีสามแบบก็คือหนึ่งขีดผมจะเรียกเป็นขีดแล้วกันแล้วก็สองขีดแล้วก็สามขีดซึ่งไอ้หนึ่งขีดเนี่ยผม ไม่ทราบเหมือนกันว่าเอาไว้ทำอะไรได้แต่ก็แบบเป็นแจ็คเขาไว้เสียบกับเพลงอ่ะเสียบกับลำโพงอ่ะส่วน เอ่อไอ้รูที่มีสองขีดใช่ไหมครับ ขีดที่หนึ่งเนี่ยผมไปศึกษามาแล้วเขาบอกว่ามันเป็นของ เอ่อหูฟังฝั่งซ้ายแล้วก็หูฟังขีดอีกที่สองก็คืออันที่ฝั่งขวา ก็ทุกคนลองดูหูฟังของตัวเองนะครับว่ามีกี่ขีดอันนี้ผมมาพูดเลยนะสำหรับใครที่ยังไม่รู้ก็ผสมกับความรู้ใหม่ไปด้วยผมไปดูมาแล้วมันเป็นสองขีด เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะต้องซื้อสายแปลงคล้ายๆแบบว่าเป็นไอหัวสามขีดแล้วก็เป็นสายแล้วก็เสียบอีกทีนึงไอ้ ยังไม่เสียได้ตังค์กูอีกแล้ว ซึ่งผมก็ไม่สามารถไปโทษเขาได้ว่าเฮ้ยทำไม มันสองขีดแล้วทำไมแม่มันสามขีดก็เขาอาจจะมองแบบไม่ชัดนะ ซึ่งมันก็แก้ปัญหาได้โดยการซื้อสายแปลงมาใส่เจอกันใหม่สำหรับคลิปเล่นเกมหรือว่าไม่ก็ เนสเล่าเรื่องวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์นี้อาจจะได้ลงเนสเล่าเรื่องที่เป็นตอนที่สำคัญมากๆนะครับ บ๊ายบาย แล้วเราไปเจอกันในคลิปหน้าสำหรับ YouTube ไปแล้วครับ